รวมภาพการทำบุญวันนี้นะคะ
อารมณ์จิตบอกว่าเอา
ไปถึงก็ใส่บาตรจ้ะ เอากับข้าวไปที่โรงครัวแล้วก็มาใส่บาตรกัน เสร็จแล้วก็มาทำบุญต้นเสียบต้นอันนี้ค่ะ เขาเรียกต้นกันไหมคะ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายเป็น ค่ากับข้าวในแต่ละเช้าของพระที่มาเข้าปริวาสกรรมในวัดนะคะ ที่วัดพุทธโมกข์อำเภอโพนนาแก้วจังหวัดสกลนครนะคะ รู้สึกอิ่มบุญมากๆเลยค่ะวันนี้ นานๆได้มาทีแต่มาแล้วก็คืออยากจะมาทุกวันค่ะ แต่ หน้าที่การงานเราเนาะแล้วก็สถานที่ไม่เอื้ออำนวยค่ะอยู่ไกลเกิน อันนี้มีโอกาสได้กลับบ้านมาบ้านตัวเองแล้วก็วันเกิดตัวเองด้วยค่ะ แล้วก็เจอคุณตาคุณยายนะคะ ก็รู้อยู่แล้วว่าคุณตาคุณยายจะมาค่ะก็มาเจอกันที่วัดเลย คุณตาเป็นมัคคทายกที่วัดประจำวัดพุทธโมกข์เลยนะคะทุกคน นำเทศนำสวดจ้ะ ของฝ่ายฆราวาสค่ะ ก็เอาภาพมาให้ชมนะคะกรวดน้ำ ก็ถือโอกาสมาถ่ายภาพแบบใกล้ๆเลยค่ะ ก็อยากนำเสนอ เกี่ยวกับด้านพุทธศาสนาบ้างเนาะ จ้ะขอเข้ากล้องด้วยคนนะคะ ภาพบรรยากาศตอนสุดท้ายต่อด้วยภาพนิ่งครอบครัวนะคะอันนี้ถ่ายกับคุณแม่คุณยายกับหลานๆจ้า ส่วนนี้ครบเลยคุณตาคุณยายแล้วก็หลาน
แต่ว่า โยมเขามาค้นหา คนไทยคนลาวคน ฉะนั้น ครูบาอาจารย์ก็รู้สึกว่า หนาว ทุกคนไม่ไหว มีความรู้สึกว่าถ้าหากจิตมันไม่ไหว มันสับสนมันไม่อยากอยู่ตรงนี้มันอยากให้ออกไปตรงนี้ รีบ คนลาวเขาเห็นพระก็มา คนอีสานก็เห็นพระก็มา เราพระอาจารย์ หน้าทางตาไปตรงไปทางซ้ายบ้างทางขวาบ้าง เอาละเอาละ กระบวนละ พอเดินลงแม่น้ำโขงไปติดลมไซนั่นเดินไม่ไหว รองเท้าขาดลงไปในสายข้างแม่น้ำโขง ไหลลงไปในตกน้ำโขง ไหลลงไปในตกน้ำโขง ลงมา จากโยมก็เห็นเนาะ รองเท้าก็หลุด แล้วก็หัว ทิ่มลงไปตกน้ำ ทิ่มลงไปตกน้ำ บาตรบริขารกระจัดกระจายไป